คุณผู้ชมคะเรื่องนี้บอกเลยว่าฮือฮากันไปทั่วโลกเลยนะคะหลังจากมีการลือสนั่นเลยค่ะว่าลิซ่าBLACKPINKของเรานักร้องสาวชื่อดังของเราเนี่ยมีการซุ่มคบกับชายหนุ่มรูปหล่อทายาทแบรนด์ระดับโลกที่เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้ด้วยนะคะกลายเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนให้ความสนใจแบบทั่วโลกนั่นแหละค่ะหลังจากที่ในโลกออนไลน์มีการเผยแพร่เป็นภาพที่เผยเห็นสาวลิซ่าเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นสาวที่มีความเก่งความดังระดับโลกอะนะคะคือลิซ่าBLACKPINKเนี่ยเหมือนในภาพมีการอยู่กับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ภายหลังถูกเปิดเผยว่าเป็นเฟรเดอริคอาร์โนเป็น CEO หนุ่มหล่อวัย 28 ปีแห่งแท็กฮอยเออร์ลูกชายเจ้าของกลุ่มธุรกิจ LVMH นะคะผู้เป็นเจ้าของแบรนด์ดังหลายแบรนด์ค่ะไม่ว่าจะเป็น Tiffany & Co Christian Dior Fendi Givenchy Marc Jacobs Kenzo Sephora Tag Heuer เรียกอีกหลายแบรนด์รวมไปถึง Celine แล้วก็ Bulgari ที่ลิซ่าเองเนี่ยเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้ด้วยค่ะแถมไม่พอนะคะเพิ่งจะได้รับการจัดอันดับอีกค่ะว่าเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งประจำปี 2023 ด้วยทรัพย์สินมูลค่ากว่า 7.7 ล้านล้านบาทนะคะงานนี้ข่าวลือการเดทก็ยังไม่ได้รับการยืนยันที่แน่ชัดแต่อย่างไรก็ตามค่ะต้องรอให้ทางค่ายต้นสังกัดเนี่ยออกมาชี้แจงว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเอาล่ะค่ะผู้ชมคะงานนี้เหมือนว่าจะเป็นข่าวลือหรือเรื่องจริงต้องคอยติดตามกันแล้วล่ะค่ะ